ภายหลังการรักษาโรคปริทันต์ส่วนใหญ่ก็จะมีอาการเหงือกร่นแล้วก็มีช่องว่างตามมา เนื่องจากว่าตอนแรกเนี่ยมีอาการเหงือกบวมแบบนี้ เมื่อรักษาเสร็จเหงือกก็จะหดตัวลงแล้วก็รัดแน่นขึ้น แม้ว่าเหงือกจะมีสีชมพู ดู firm แล้วก็ฟันไม่โยกแล้ว คนไข้แปรงฟันได้ดี แต่สิ่งที่หงุดหงิดกวนใจคือยิ้มทีไรเนี่ยมีช่องว่างและดูมีลักษณะฟันที่ยาว ยิ้มแล้วไม่สวยไม่มั่นใจ สิ่งที่หมอจะแก้ไขได้คือ การอุดฟัน แต่หมออ่ะไม่ได้อุดให้ทุกคนนะคะ หมอจะใช้เกณฑ์ทั้งหมด สาม ข้อในการที่จะอุดฟันให้นั่นก็คือ หนึ่ง คนไข้เนี่ยจะต้องรักษาโรคเหงือกมาสักระยะแล้ว แล้วทำให้เราเห็นว่าคนไข้มา recall หรือมาหาหมอทุกๆ ตามที่หมอเรียกในแต่ละครั้ง เช่น สาม เดือน สี่ เดือน หรือว่า หก เดือน เพราะว่ามันจะทำให้การคงสภาพของการเป็นโรคนั้นน่ะลดน้อยลงจนถึงขั้นไม่เป็นโรค หรือ สอง คนไข้แปรงฟันได้อย่างดีใช้อุปกรณ์ครบทุกอย่างสะอาดและ